น้ำใจ ทหารไทย ไม่เคยเหือดแห้งนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ก็หลังจากภารกิจนะครับ ที่ผมได้ลงไปข้างต้นนะครับ ก็เป็นการเจาะบาดาลนะครับ ก็คือเจาะบาดาลใช้ในหมู่บ้านนะครับ ก็คือใช้กันทั้งหมู่บ้านนะครับ ทั้งทหารทั้งชาวบ้านทั้งพระต่างๆนะครับ ก็คือทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ไอ้ตอนนี้ก็งานก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทหารพรานเรานะครับ ก็บางทีภาพลักษณ์ภาพอะไรมันออกไปในเมื่อก่อนนะครับ อาจจะคือแค่ถือปืนแค่เดินลาดตระเวนอะไรต่างๆนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับก็คืองานทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะอะไรต่างๆนะครับ ก็คือทหารพรานในปัจจุบันกลายเป็นนักรบสามมิติไปแล้วนะครับ ความสามัคคีคือพลังนะครับ ในที่ที่ผมอยู่นะครับ ก็เป็นแบบนี้มาช้านานนะครับ ก็เวลามีงานมีกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมาช่วยเหลือกันนะครับ ทั้งทหารทั้งพี่น้องประชาชนนะครับ มีความสุขนะครับ พวกเราได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ ได้มาช่วยงานได้มาทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ ได้ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ และได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องต่างๆนะครับ ทุกคนก็มีความสุขนะครับ ทุกคนมาเป็นทหารพรานมาอยู่ตรงนี้นะครับ คือมาด้วยความตั้งใจนะครับ ก็คือตั้งใจที่จะมาทำงานตรงนี้มาช่วยเหลือพี่น้องตรงนี้ให้อยู่ดีมีความสุข ก็ที่ได้เจาะบาดาลใหม่นี้นะครับ ก็คือน้ำในปัจจุบันน้ำในหมู่บ้านนะครับ มันเป็นน้ำจากภูเขานะครับ ก็คือบางทีมันก็ใสสะอาดนะครับ แต่ตรงกับบางช่วงบางทีนะครับ เวลาฝนตกเวลาอะไรแบบนี้ก็คือน้ำแทบจะอาบไม่ได้นะครับ ก็คือน้ำเป็นสีขุ่นเป็นสีแดงไปเลยนะครับ ก็เลยมีโครงการนะครับจากหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ได้มาขุดเจาะบาดาลนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ใช้น้ำที่สะอาดนะครับ ก็ในปัจจุบันนะครับ บางทีภาพลักษณ์มันอาจจะไม่ได้ออกไปนะครับ เวลามีงานมีกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็คือทั้งไทยพุทธทั้งมุสลิมนะครับ ก็มาช่วยกันนะครับ เหมือนงานของมุสลิมแบบนี้นะครับ ก็ไทยพุทธก็ไปร่วมด้วยนะครับ ก็ช่วยกันเหมือนมีกิจกรรมพัฒนาอะไรต่างๆนะครับ และเหมือนงานฝั่งของด้านไทยพุทธนะครับ มุสลิมก็จะมาช่วยนะครับ จะมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ผมก็ได้เอาภาพกิจกรรมภาพการทำงานของทหารชายแดนใต้มาฝากนะครับ บางทีบางภาพบางคลิปมันอาจจะไม่ได้ออกไปนะครับ ก็พี่น้องก็อาจจะไม่รู้นะครับ ว่าในแต่ละวันคือพวกเราทหารพรานนะครับ มีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างนะครับ ไม่ใช่แต่ถือปืนนะครับ งานอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ไม่ได้เอาออกสื่อไม่ได้ขึ้นสื่อนะครับ พี่น้องก็อาจจะไม่รู้นะครับ อาจจะว่าพวกเรากินดีอยู่ดีนอนหลับสบายนะครับ ถึงแดดจะร้อนฝนจะตกสักแค่ไหนนะครับ พวกเราก็ไม่เคยหวั่นนะครับทำงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไปนะครับ พวกเราทำด้วยใจนะครับทำแล้วพวกเราสบายใจ นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 7 นะครับ ที่ผมได้เข้ามาอยู่ที่ชายแดนใต้นะครับ ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ ก็คือสามจังหวัดนะครับ มันไม่ได้น่ากลัวมันไม่ได้โหดร้ายเหมือนที่เพื่อนๆดูเพื่อนๆเห็นนะครับ ก็คือมันมีสิ่งดีๆอีกมากมายนะครับ ที่เหมือนเป็นการก่อการร้ายอะไรต่างๆนะครับ มันก็แค่ส่วนหนึ่งนะครับ แต่สิ่งดีๆมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ยังไม่ได้ออกสื่อที่ยังไม่ได้ออกไป นะครับ ก็คือสามจังหวัดเขาอยู่กันแบบนี้มาช้านาน นะครับ ก็คือทั้งไทยพุทธทั้งมุสลิมนะครับมันมีงานมีอะไรต่างๆ ก็ช่วยกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับ ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ได้เข้ามาช่วยเหลือให้ พี่น้องชายแดนใต้เรานะครับ ได้มีน้ำใช้ที่สะอาดน้ำที่ดีนะครับ ก็ทหารก็ไม่ได้มีไว้แค่ปกป้องประเทศชาติอย่างเดียว นะครับ ก็ไว้ช่วยเหลือพี่น้องยามทุกข์ยามลำบากนะครับ ในทุกสถานการณ์นะครับ พวกเราพร้อมช่วยเหลือเสมอนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับไอ ภารกิจเจาะบาดาลนะครับไอ้น้ำของหมู่บ้านนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ก็สบายใจนะครับที่ได้มาช่วยเหลือได้เห็นชาวบ้านมาช่วยกันทหารไปช่วยก็คือมันเป็นภาพที่สวยงามนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่คอยส่งมาให้พวกเราทหารพรานชายแดนใต้ทุกคนนะครับ ได้มีกำลังใจในการปฏิบัติงาน นะครับ ก็ขอบคุณครับ